รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับเราสองคนนะคะโนนและก็พี่ภูมิค่ะ
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ วันนี้ขอเคลียร์ปัญหาที่ส่งเข้ามาผ่านทางรายการของเราเยอะแยะเลยครับคุณผู้ชม
เพราะว่าทุกๆ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถส่งทั้งคำถามความคิดเห็น แล้วก็ทุกๆอย่างเปิดเผยกันได้อย่างเต็มที่ค่ะ เรามีวิทยากรนะคะ ทุกๆ สาขาเลยที่จะมาคอยดูแลปัญหาของคุณผู้ชมค่ะ
คำถามแรกและคำถามหลักวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมเรียกว่าเป็นการปรึกษาให้กับคุณผู้ชายทั่วโลกเลยดีกว่านะครับ
ปัญหาอะไรคะ
มันคือปัญหาของเรื่องขนาดของเรานั่นเองครับขนาดความเป็นชายของเรา
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าของผมเนี่ยมันใหญ่หรือว่ามันเล็กมันยาวหรือมันสั้น
ค่ะ
วันนี้เคลียร์ให้แน่นอนครับ ในช่วงติวรักเต็มร้อย
องคชาตเล็กในทางการแพทย์เนี่ยหมายความว่าอ่อนตัวแล้วเราดึงออกมาให้เต็มที่ หรือตอนแข็งตัวและเต็มที่ แล้วเราวัดจากโคนองคชาตไปถึงปลายเนี่ยสั้นกว่า 7.5 เซนติเมตรถือว่าองคชาตเล็ก
สำคัญขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของขนาดนี้อดใจรอกันอีกสักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวมีคำตอบให้แน่นอน ในช่วงติวรักเต็มร้อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงต่อไปของเรารักเลือกได้ค่ะ มีเรื่องราวที่เราจะไปฉีดวัคซีนรักให้กับน้องๆวัยรุ่นวัยทีนะคะ ที่โรงเรียนลาซานกันค่ะ
อ้าวไปกันเลย
จัดการกับอารมณ์ของตัวเองยังไง
ก็ระงับอารมณ์ครับ
อ๋อเหรอ
ฟังเพลงเดินเล่นเล่นดนตรีครับดำน้ำดูปะการังอะไรพวกเนี้ยครับ
<laughs>
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว